โอ
เอาอยู่ในวัดในว่าเลยล่ะบ่มีผู้ศัตรู
้ เออเออเออ
เออ
ก็เลยว่าสินะบอกเราบอกเรา
พ่อไปไถ่ชีวิตเขา
ใช้ชีวิตเขาเอาไป
กี่บาทนะ
สามสิบบาท
สามสิบบาท
ไอ้ยา
ก็เลยกบหลังบอกแล้วก็ปล่อยไปเลยปล่อยไปเจ้าตัวเราลงไปกลางสา
เออ
เออ
ร้อยองลองอยู่เสร็จแล้วย่างหน้าขึ้นมาเบิ่งเขาเสย
โอ้
เออ
ว่ากูบ่ตายหรอกสิว่าแล้ววะ
เออ
อืม
ความคิดของมันเนาะ
ให้โชคดิ
ครับ
คันอยู่น้ำเขาเขาก็สิฆ่ากู
คือบ่ซองเบิ่งเลขหลังเต่าเนี่ย
บ่เบิ่ง มันมันจะเศร้าหลายพ่อพ่อสุหลวนบ่เห็นหู
เขาคือขายให้ถือแค่สามสิบบาท
เขาว่าสิเบ้าดอก
เออ
ก็เลยให้เขาไป
อ๋อเฮาซื้อเอาไทยชีวิต
ว่าคาน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์เขาค่ายาสูบเขาแบบนะ
เอาสามศูนย์ไปเสี่ยงโชคไหม
ฮะ
เอาสามศูนย์ไปเสี่ยงโชคปะ
บ่บ่บ่
พ่อ ไม่เอาใช่ไหม ถ้ามันมาสามศูนย์จะไม่เสียดายป่ะ
พ่อรอเลขฝัน
บ่
แล้วรอเลขฝัน
เบิ่งก่อนแหมเบิ่งเบิ่งพื้นที่มันก่อน
ว่ามันจะตรงกันไหมเนาะ
มันสิมาจังไหนแบบไหนมันสิมีอยู่ฟอร์มอยู่สามสามสี่ฟอร์มอยู่เด้
เออ
บ่มันสิว่าเอาล่ะก็ซื้อจังซี่ได้ปล่อยแล้วบ่แม่น ต้องดูฟอร์มมันสิลงตัวบ่ลง
ที่ว่าเลขล็อกกองสลากนั่นเหรอพ่อ
เออ
มาไปเลขตัวนั้น
มามาแบบนั้นบ่บ่แล้วเรียกว่าเขาก็สิออก
อ
ใกล้มือมันสิออกจำมือเนี่ย
ืม
เออ
ยามมื้อเช้าก็ขึ้นเขานั่งเบิ่งเลย
อืม
เขานั่งเบิ่งเลย
มานั่งเบิ่งมันอยู่ติ
นั่งเบิ่งเขาสิบอกดอกเขาสิเข้าไปนั่นน่ะนี่ต่างประเทศต่างหยังต่างชุมชนมีหยังเขาสื่อสารนำชุมชนหมู่บ้านนี่ล่ะ
เลขล็อกกองสลาก
เลขกองสลากเขา
มันแม่นไหมล่ะพ่อ
ที่เป็นวงล้อมาเขาจะให้มาเป็นตาตารางเขาก็เบิ่งนั่งจอจงเบิ่งเขาสิบอก
เออ
โอ้ต้องจ้องเบิ่งอยู่ในหันเลยติ
จ้องเบิ่งหันบ่หนีไปซะข่าวอย่างเดียว อยากกินยาก็สูบอยากกินน้ำแล้วออกไปกินอยาก
วันนี้
เออ
กาแฟเฝ้าส้มเฝ้ามานั่งเบิ่ง
เดี๋ยวมันไม่ทัน
มันสิบ่ทันเขาคันคันบ่ทันแล้วคือจบไปเลย
โอ้
งวดหน้าพุ่น
มันไม่มันไม่เขาเห็นเลยติพ่อ
ไม่เห็นเป็นโจมัน
สามตัวเลยบอกพ่อ
มันมันบ่แม่นสามตัวมันจะเป็นเลขห้าตัว
ห้าตัว
เป็นเลขหาตัว
มันเป็นเลขวงล้อเขาตั้งวงล้อไว้
เออเออ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่น ก็แต่หลักหมื่นหลักแสนบ่มี
โอ้
บ่มีแต่หลักหมื่นแล้วก็จบ มันจะมาประกอบกันตัวนี้
อื
แล้วผู้ใดฝันมาจังไดเขามาประกอบกันกันเบิ่งมันสิลงสู่กับเขาให้มาบ่
ม อืม
ครับ
คันเขาให้มามันลงสู่ปั๊บหยุม
เอ๊ะ
หยุ่มเลยติ
หยุมมัน หยุมมันปล่อยเลย
ไอ้ยา
บ่มีพลาดเป้า
สิบ่หยากากสากขึ้นหรอบ่หันเลยติ
ว้ายนะเอาแบบนั้นพอเฮ็ดแบบนั้นแล้ว
เออ
สองสามงวดแล้ว
โอ้
สี่งวดพลาดงวดเดียว
สี่งวดพันงวดเดียว
พลาดงวดเดียว งวดสามหนึ่งหกเนี่ยพลาดแค่นั้นแหละ
เออ
ที่สามสองหก สามหกสองก็สามตัวเอเล่เลย
มันไปออกแล้วยังมาแล่สามตัวเลยตัวนี้
เออนั่นแหละ
เอเล่เลยเนี่ย
อันนี้อันนี้อันนั้นเป็นเลขให้แต่ว่ามันออกเลขแล้วนี่บัด
เออ เออ
เออ
อาญะเลยสัก
อาญาเลย
แกเยี่ยงว่า
สามตัวแตกเลยที
มันออกสามตัวแตกเลย
โอ้
มันที่แม่นแบบนั้น
เออ
เอา เอาเลขไทยๆนี่ละ แซ่บๆหวานๆมันๆนี่นะกรอบๆนี่นะ
โอ้
ป้ายทะเบียนรถแปดซี่ก็บ่เอาว่าซั่นแล้วว่า
บ่บ่เอา
ตัดทิมเลยเอาสามตัวอย่างเดียวซั่นแล้วว่า
สามตัวอย่างเดียว
โอ้โห
โอ้
บันนี้กระถาไปสักก่อนบ่หรือจังได
มัก มักม่วนเลขบน
เออ
เออ
มักม่วนเลขบนบ่มักเลขล่าง
อ
อืมื
ม
มันมาลักษณะแบบนั้น
ของพ่อส่วนมากเป็นบนหมดครับพ่อ
บนเบิดบอกว่าจะซื้อล่างมันเปลี่ยนเงิน เงินซื้อเลขล่างซื้อเลขบนเบิด
โอ
อิหยังก็
้
ซื้อซื้ออิหยังมันเปลืองเงิน
เงินจะไปซื้อเลขล่างก็ต้องไปซื้อเลขบนเบิดซา
เออ
อย่าไปซื้อเลขล่าง
เอาบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว หยุมอย่างเดียว
หนุ่มอย่างเดียว
ออกหยาหยาเลย
ออกแบบใดก็พ่อ
สี่งวดเด้
เออ
โอ
เออ้
แปดเก้าห้าเก้าห้าถูกแปดเก้าห้าก็ถูก
เออ
เออ
อืม
อืม สาม สามหนึ่งหก
อืม
ซื้อสามสองหก
บ่บ่ยังเลยงวดเก้าเจ็ดสองกันเนี่ย
บาทนี้พลาด ว่าสามสามหนึ่งหกว่าเขาซื้อสามสองหก
เออ
ครับ
พลาดแต้มเดียว เออ
อืม
บาทนี้ว่าดันว่ามันออกอ่ะยังอ่ะเก้าเจ็ดสอง
เออ
เก้าเจ็ดสองซื้อสองเก้าเจ็ด
โอ้
สามตัว
งวดนั้นติดตัวไป
ตัวละห้าร้อยตัวละพันมาเลยตัวมากพันตัว ตัวไม่หนักก็ต้องห้าร้อย
ไอ้ยา
เออ
มันที่หยาบ่บัดนี้
หยาเนาะ
สองตัวหยุมใจจังๆเลย
อืม
อืม
เว้ยกระเป๋าจนจอย
เออ
เลขออกมาออกเก้า เจ็ดสองโอ้ยมันก็บอกว่าสองเก้าเจ็ดซะหน่อย
เออ
ท่านออกสองเก้าเจ็ดโอ้ยสอบปุ๋ยไปแซ่เงิน
<laughs>
<laughs> ที่หลายๆ บิลเรียกยังเก็บไว้อยู่เด้
อืม
งวดนี้ยังไม่ฝัน
งวดนี้ยังพระท่านฝัน
อืมแต่ว่าไปไถ่ชีวิตเต่าคือกี่บาทนะพ่อ
เอาเขาไปอ่าเอาเขาไปยามเบ็ดยามมองอยู่หัวอยู่ห้อง
เออ
เออ
ครับ
เขาเลยขึ้นมาเขาเอามาให้
เออ
เอามาให้ก็เลยถามเขาว่าจังซี่ว่าอันพ่อตาท่าน ผมได้เต่ามาท่านเต่าอยู่ใสได้สองอย่างเลยว่าท่านเขาก็เลยมาให้
เออ เออ
<coughs> มาให้ก็เลยว่าเอาจังซี่ ตัวเสียวจักบาท
อืม
เออ
แล้วแต่พ่อตาสิให้
ครับ
ถ้าสั่นพ่อตาขอไทยถอนชีวิตผมได้เรื่องจากสามสิบบาท
สามสิบบาท
เออตัวจะว่าไหนก็แล้วแต่พ่อตาสิให้ ว่าได้ค่าน้ำมันรถ ครับ ซื้อยาสูบไปครับเออบอกอยากก็ให้เงี้ยเขาสามสิบบาท
อืม
ก็เลยว่าค้างไว้คืนหนึ่งมื้อคืนเนี่ย
ครับ
มื้อเช้ามาหัวตาสว่างก็เลยไปไว้วัด
อืม
ก็เลยตบหลังบอกเราบอกเต่าน่ะ
เออว่าจังได๋พ่อ
ตบหลังมันตัวใหญ่เนาะจับไว้ก็ตบเออพอใส่ถอนชีวิตเด้ออยู่ห้องอยู่ห้วยเขาจะขาเขาจะไปต้มเขาจะไปผัดเผ็ด
เออ
มานี่มาอยู่นี่ก็อยู่ซุ่มกินเย็นนี่ฮ้อนมาเพิ่งเย็นเด้อ
อืม
ในวัดนี่อยู่ซุ่มกินเย็นให้พวกขามีโชคมีลาภเมื่อล่างขอซอง ให้ไปบอกเลขบอกหวยรวยลอตเตอรี่เพราะได้กินในท่านวัดมาเด้อใส่ถอนชีวิตเอาเจ้าไปซะเด้อบัดนี้เด้อว่าอยู่หลังเราแต่ก็ลอยลอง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 
โอ
ครับ
ลอยลองล้องไปฮอดกลางๆอยู่ได้บัด แยกหน้าบ่เบิ่งเฮา
อืม
บายบายว่ากันยาง
บ๊ายบาย
บอกเจ้านะมือเท่าไหร่
เออ
ไปไถ่ชีวิตกี่บาทนะพ่อ
สามสิบบาท
สามสิบบาท
เออ
เขาเจตนาให้เขาอะนะ
อื
เจเจตนาให้เขา
วันนี้ปล่อยปล่อยปล่อยเจ้าแล้วสิบ่ได้ส่งใหญ่อีกติบ่ะ
เออจะได้
ฮะ
จะได้ไม่ได้หยุมบอกงวดนี้คือแล้วคือ
ฮะ
คิดว่าอยู่คิด
แล้ว
เออ
ว่าอยู่สิหมานอยู่เด้
เอ้ยย
โอ้
เออค้ำใจไว้
า
เออ
ค้ำใจไว้ใจเย็นๆฝนเฉียวลงทางไว้
เมื่อ
สิพาสิพากินหยังก่อน
เออเขากินยักษ์
ไอ้ยา
เออ
สิพากินยักษ์ติ
เขาบ่ต้องกินกินมันอ่อนยักษ์บ่ต้องกินเขาเขากินมันก่อนเลย
กินยักษ์
โอ
เออ
เห็นบ่ผ่านมากินบ่
้
เออ
เออ
เป็นไดยักษ์ตายอากหลัก
โอ
สิ้พากินยักษ์
โอ้โห
เออเขากินมันแล้ว
เออ
เออ
พาไปไถ่ชีวิต
ให้ชีวิตเขา
เออ
อืมสามสิบบาท
สามสิบบาท
งวดนี้จะหยุมเลยไหมพ่อ
ว่านี่ว่าหลักใกล้ๆสักวัน
เออ
มันจะรู้มากหรอก
มันถึงจะหยุมนะพ่อเนาะ
เออวันนี้ถ้ามันได้ หยุดจะติง
เออ
เออ
แน่นๆเลยเขา
พิมพ์รอไว้
เออเอาให้แน่นๆเลย
ไว้แน่นๆเลย
เออเอาให้แน่นๆเลย
โอ้
ให้แน่นๆเลย
หยุมอย่างเดียว
หลุมอย่างเดียวกินยากอย่างเดียว
โอ้
กินจนขี้แตกขี้แตก
อ่ะกดติดตาม
เออ
หยุมอย่างเดียวครับผมเอาพิมพ์รอไว้นะครับผม
เราไว้
นี่แหละเอที่เอตัวสดๆเปลี่ยนๆที่ให้ออกมาว่าหัน
ครับ
เออ
ผู้นี้แหละ
อืม
รูปล้อๆหนาเหี่ยวๆนี่แหละ
ไอ้ย
เออ
คนล้อๆนี่แหละ
า
เออนั่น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 ไหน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 ยิ้มก็ว่า
ผู้นี้แหละ
โอ้
เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าครูบาอาจารย์ก็ดีเห็นอยู่ดอก เคยเห็นหน้าเห็นตาอยู่ที่จำได้บ่บุ
ยกยกนิ้วให้ถ่ายรูปนะพ่อ
อืมเอาอยู่สิวะ
เออนั่นแหละคนหล่อเนาะ
เอ้ยผิวได้แล้วผิวค่อยเขาผิวบ่ดังเขาจะออกเขียววะ เขียววัง
จ่อยังก่อน
มันออกเขียววังมันลุกมันหลวงเป่าเป่าไฟก็บ่ติดเนี่ยมันฟรีฟรีอยู่น่ะ
ฮะ
เสียงรถแห้งเนาะพี่น้อง